สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรีวิวรถเด็ด by คุณการอีกแล้วนะคะ การเอารถสวยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษราคาพิเศษนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าต้องฟังเลยนะคะ เพราะว่านะคะการมีโปรโมชั่นซ้อนโปรโมชั่นกันเข้าไปอีกนะคะ บอกเลยนะคะว่าลูกค้าได้ส่วนลดได้ของแถมนะคะ จุใจกัน 2-3 เท่ากันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Hyundai H-1 Deluxe นะคะ ปี 2014 นั่นเองนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีโอวัลตินสีสวยมากๆ คันนี้นะคะ และการต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ จะเป็นโฉมกระจังหน้านอนแล้วนะคะ แล้วก็นะคะเครื่องจะเป็นเครื่องยนต์ A2 แล้วด้วยนะคะ 175 แรงม้านั่นเอง และไมล์เพียงแค่ 170,000 กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้การต้องย้ำเลยนะคะ ว่าเจ้าของเดิมเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ แล้วก็นะคะภายในนี่ใหม่มากๆกริบมากๆเลยนะคะ การบอกเลยว่านะสภาพนี่คือแบบว่าถ้าถามการคือแบบเฮ้ยปี 14 จริงๆหรอ เพราะว่าสภาพนี่คือใหม่จริงๆ และสำหรับราคานะคะ การต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะวันนี้นะคะ การมาลดทันที 40,000 บาทนะคะสำหรับออนไลน์คลิปนี้เท่านั้น เหลือเพียง 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ และยังไม่หมดนะคะ อย่างที่การบอกซ้อนเข้าไปอีกคือสำหรับลูกค้านะคะที่จองรถของเรานะคะ ไม่ว่าจะคันไหนหรือคันนี้นะคะ รับส่วนลดเพิ่มทันทีอีก 10,000 บาทกันไปเลยนะคะ และคันนี้ถ้าลูกค้าได้รับโปรโมชั่นทั้งหมดนั้นก็เหลือเพียงแค่ 749,000 บาทเท่านั้นนะคะ ยังไม่หมดอีกนะคะสำหรับราคานี้นะคะ ยังจะได้ของแถมขึ้นตามนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดพิเศษมากๆ เพราะคันนี้นะคะ ไม่บวกแวต 7% ฟรีค่าโอนนะคะ การติดฟิล์มใหม่ให้รอบคัน ภาษีพรบปี 67 แล้วด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ พิเศษไม่แพ้กันเลย เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 14,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นสูงสุดเอาไปแล้ว 6 ปี และดอกเบี้ยเริ่มต้นพิเศษมากๆ เพียงแค่ 2.79% เท่านั้น ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับลูกค้าทั่วประเทศไม่ว่าจะเหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกรุงเทพของเรานี่เองนะคะสามารถซื้อการได้ทุกจังหวัดเพราะเราจะมีไฟแนนซ์ วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านเลยนะ ลูกค้านั่งดูรีวิวสวยๆหล่อๆอยู่ที่บ้านเลยนะ พอไฟแนนซ์อนุมัติจะมารับรถที่หน้าร้านหรือจะให้เราส่งก็ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายบอกเลยนะคะว่าโปรโมชั่นก็ดีฟรีทุกอย่างนะคะ แล้วนะคะลูกค้าจะไม่ซื้อได้ยังไงนะคะสำหรับคันนี้อย่างที่การบอกสภาพสวยมากๆ เดี๋ยวการจะพามาดูภายนอกภายในห้องเครื่องกันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้การบอกเลยว่าปี 14 แต่สภาพนี่คือยังกับรถปีใหม่ๆกันเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆการให้ดูเลยคันนี้อย่างที่การบอกนะคะ จะเป็นโฉมกระจังหน้านอนนะคะ ก็คือโฉมของปี 1415 นั่นเองนะคะนี่ตรงตามรุ่นของเขาเลย ไฟนะคะโหสวยมากๆนะแล้วสีอย่างที่การบอกคันนี้นะคะ ลงเล่มทะเบียนจะเป็นสีน้ำตาล แต่เขาจะเป็นสีเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าสีนี้นะคะจะออกเหมือนสีโอวัลตินนะคะ สวยๆนวลๆแล้วเวลาโดนแสงแดดก็จะเงาเป็นประกายนะคะ สีน้ำตาลออกมา สีสวยมากๆ และบอกเลยนะคะว่าสีนี้หายากมากๆ ลูกค้าหาใช้กันเยอะมากนะคะ นานๆทีสีนี้จะเข้ามานะคะ ลูกค้าท่านใดแบบว่าหาอยู่ต้องไวเลยนะคะ ส่วนแม็กนะคะ การบอกเลยนะคะ คันนี้แม็กของรุ่นใหม่นะคะ รุ่นนี้จะเป็นแม็กของปี 16 นะคะโอ้ได้แม็กตัวใหม่ด้วยนะคะ แม็กสวยมากๆ แม็กลายโครเมียมหรูหรากันเข้าไปอีกนะคะ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยว นี่การให้ดูเลย สีสวยมากนะคะ ไล่เข้ามาเลยนะคะ ริ้วรอยอะไรคือน้อยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ส่วน Hyundai นะคะ อย่างคันนี้ก็จะมีกล้องหลังให้แล้วนะคะ เป็นตัวท็อปสุดในส่วนของ 11 ที่นั่งนั่นเอง เวลาเปิดก็ง่ายนี่ Hyundai เวลาเปิดไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์กันเลย นี่ฝากระโปรงหลังนะคะ ไม่มีไขเลยตัวน็อตเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คอะไรเดิมๆเลยสำหรับลูกค้าที่หาอยู่การบอกเลยว่า ดูคลิปนี้นะคะ ตัดสินใจได้เลย เพราะว่ามันได้รถสวยจริงๆ แล้วนี่นะคะจะเป็นเบาะทั้ง 11 ที่นั่ง และจะเป็น เบาะสีเบจหรือสีครีมนั่นเองเป็นเบาะหนังนะคะ นี่ลูกค้าดูยังห่อพลาสติกอยู่เลยนะคะนี่แล้วเวลาเลื่อนก็ง่ายนะคะพับแล้วก็เลื่อนไปแค่นั้นเองนี่ลูกค้าสามารถเลื่อนได้สุดเลยไว้ของไว้อะไรได้เลยแล้วคันนี้นะคะยังจะมีม่านรอบคันนะคะหรูหรากันเข้าไปอีกอ่ะเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะว่าคันนี้เนี่ยอย่างที่การบอกภายในเนี่ยค่อนข้างใหม่เลยนะคะจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะนี่นะคะคือภายในเดี๋ยวการสตาร์ทรถให้ฟังนะคะ โหเสียงเงียบมากนะคะแล้วคันนี้นะคะอย่างที่การบอกนะคะว่าสภาพอะไรคือค่อนข้างใหม่เลยเดี๋ยวการให้ดูเลย สำหรับเบาะนะคะนี่เบาะจะเป็นเบาะ11ที่นั่งนะคะแล้วจะเป็นเบาะหนังจากป้ายแดงนะคะคันนี้ก็คือ ข้างหน้าสามารถนั่งได้3ที่นั่งนะคะลูกค้าดูกระจกดูอะไรเลยนะคะโอ้โห ประตูอะไรนี่คือแบบว่าริ้วรอยน้อยมากๆนะคะมีแอร์แบ็กคู่หน้าคอนโซลอะไรคือใหม่มากๆนะคะคือริ้วรอยแทบไม่มีเลยส่วนหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอแบบว่าระบบสัมผัสนะคะจะมี2จอจอหน้าแล้วก็จอเพดานนะคะนี่เราจะดูหนังฟังเพลงนะคะได้หมดเลยนะคะแอร์ก็สามารถเลื่อนปรับได้เลยส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแอร์หลังนะคะลูกค้าสามารถที่จะปรับเองได้เลยเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองคันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 170,000 กิโลเมตรเท่านั้นอย่างที่การบอกคือคันนี้ดูแลมาดีมากๆนะคะถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรคือครบตรงนะคะพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะเข้าโหมดอะไรในส่วนของหน้าจอได้เลยนะคะและสำหรับคู่มือนะคะนี่โอ้โหมาครบมาเต็มนะคะอันนี้จะเป็นคู่มือในส่วนของหน้าจอนะคะแล้วก็นะคะอันนี้คู่มือรถนะคะ Hyundai H-1 นะคะมีครบเลยนะคะกระเป๋าอะไรอยู่ครบอันนี้คือ book service นะคะนี่อย่างที่การบอกคันนี้มีการดูแลนะคะนี่เลยนะคะมีการดูแล แล้วก็การถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ รอบล่าสุดนะคะเพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนมาเมื่อนี่วันที่เดือน1นี่เองนะคะลูกค้าท่านใดซื้อไปนะคะยังไม่ต้องถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเพราะว่าเพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนที่คอกพิทนี่เองนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือ ซื้อสดนะคะการขอย้ำก่อนว่าลูกค้าที่ซื้อสดนะคะมีประกันป.1ให้นะคะคันนี้มีประกันป.1ถึงเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะคะปี66นี่เองนะคะลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องทำประกันสามารถใช้ประกันเดิมนี้ได้เลยนะคะสำหรับแถวที่2นะคะการบอกเลยว่าสภาพนี่คือค่อนข้างใหม่เลยนะคะสำหรับ Hyundai 11 ที่นั่งเขาจะมี4แถว นะคะ แล้วสามารถนั่งได้ทุกแถวจริงๆนะคะ เวลาขึ้นนั่งก็ง่ายนี่การชอบมากๆ และอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่การจะโชว์นั่นก็คือทีวีเพดานนั่นเองสำหรับคันนี้นะคะ การมาติดตั้งทีวีเพดานให้ใหม่ อันนี้นะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ลูกค้าอันนี้คือของใหม่เลย โอ้โห นี่เปิดกันใหม่ๆเลยนะคะพลาสติกอะไรยังอยู่ และจอการใส่ให้แบบบิ๊กเบิ้มมากๆ จอใหญ่มากๆนะคะ สามารถที่จะดูหนังฟังเพลงแบบว่าจนไปถึงแถวสุดท้ายกันเลยดีกว่า เพราะว่ารุ่นเดิมนะคะ จอเขาจะเล็กเอาจริงเล็กแค่ครึ่งเดียวของอันนี้จริงๆนะคะ แต่อันนี้การแบบว่าใจป้ำให้ลูกค้าไปเลย ใส่จอใหญ่ไปเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ดูหนังถนัดถนัดนะคะ ของใหม่ 100% นะคะ และที่ใหม่นั่นก็คือการติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันด้วยนะคะ บอกเลยลูกค้าไปไหน มาไหนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ความร้อนการติดฟิล์มให้ใหม่ ใช้ไปอีก 4-5 ปีได้สบายๆนะคะ และความร้อนอย่างที่การบอกไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าแอร์เนี่ยโอ้โห มีครบ 3 ตอน 4 ตอนเลยนะคะ ช่องแอร์เยอะมากๆนะคะ และที่กันความร้อนนะคะ เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่ง นั่นก็คือม่านบังแดดอย่างดีทั้งคันนั่นเองนะคะ หรูหราแล้วก็บังแดดได้เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ สภาพสวยแถมของแถมที่การให้นะคะ จัดหนักจัดเต็มนะคะ คุ้มค่ามากๆ แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ถ้าจะขึ้น ก็ขึ้นง่ายนะคะ แล้วจะเข้าแถวที่ 3 แถวที่ 4 ก็ง่ายนะคะ เราสามารถที่จะยกแค่นี้เองลูกค้านะคะ แล้วแถวที่ 2 นะคะ สามารถหมุนได้ 180 องศานั่นเอง ถ้าลูกค้าท่านใดแบบเอ้ยอยากจะหมุนง่ายๆ นี่แค่นี้เองเลยนะคะ บอกเลยว่าใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ เราจะหมุนใส่คาร์ซีทหรือแบบว่านั่งคุยกัน หรือจะนอนเอาเท้ามาวาง หรือจะอะไรบอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับรถที่แบบว่าไปเที่ยวเดินทางไกลมากๆนะคะสำหรับครอบครัวใหญ่ที่หารถสักคันหนึ่งนะคะ ที่ไปได้ทั้งครอบครัวแล้วราคาไม่ถึงล้าน การบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆคันนี้นะคะ และลดลงจากป้ายแดงกว่า 50% ไม่ซื้อได้ยังไง เครื่องอึดเครื่องทนนะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูเครื่องกันดีกว่านะ ว่าคันนี้เนี่ยได้รับการดูแลถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะตรงนะคะ แล้วดูแลจากเจ้าของเดิมมาดีเนี่ยสภาพเครื่องยนต์จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการจะเปิดให้ดูนะคะ เปิดง่ายค่ะ เพราะว่า Hyundai นะคะ เขาฝากระโปรงสั้น เดี๋ยวการไล่ให้ดูเลย อันนี้จะเป็นฝากระโปรงหน้านะคะ ที่กันความร้อนอะไรใหม่มากๆนะคะ โห แล้วเครื่องนี่การให้ดูเลยไม่มีสั่นไม่มีโยกเลยนะคะ อันนี้การสตาร์ทมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว และเครื่องจะเป็นเครื่อง A2 แล้วด้วยนะคะ นี่ตรงเครื่องเขาจะเขียนเลยว่า A2 นั่นเองนะคะ ลูกค้าแบบว่าไม่ต้องถามเลยว่าเอ้ยเป็นเครื่องตัวเก่าหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ 175 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 หรือว่า 2,500 ซีซีนั่นเอง ลูกค้าดูไม่มีสั่นไม่มีอะไรเลย แคสซีไม่แดง เครื่องไม่มีสนิมนะคะ ดูแลดีดูแลถึงนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ การบอกเลยว่าการรับประกันเลยนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม มีเล่มโอนได้ 100%เล่มไม่เคยสูญหายนะคะ อันนี้การการันตีให้ลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยบอกว่าเอ้ยซื้อรถกับคุณการเนี่ยรถมีชนหรือเปล่าไม่มีแน่นอน และคันนี้การขอย้ำนะคะว่าเป็นรถบ้าน 100% ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูลนะคะ เป็นป้ายทะเบียนฟ้านะคะรย2นะคะ จดเป็นรถเกิน 7 ที่นั่งนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยการพาลูกค้าไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันมาทั้งหมดแล้วนะคะ บอกเลยว่าสวยและคุ้มค่ามากๆ อย่างที่การบอกโปรโมชั่นที่การให้โอ้โหให้แล้วให้อีกให้กันเข้าไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับลูกค้าที่สนใจง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ inbox เข้ามาหากันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามานะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทาง หรือลูกค้านะคะจะเข้ามาดูรถที่นี่การบอกเลยว่าง่ายมากๆ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้เลย และร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เองหาง่ายมากๆ แล้วนะคะร้านเราเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเสาร์อาทิตย์ก็เปิดลูกค้าเข้ามาได้ทุกวันเลย และก่อนที่เราจะส่งรถนะคะ เราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อบอกเลยนะคะว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอน วันนี้การมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วรบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวรถเด็ดคันไหนจะได้ติดตามบอกเลยนะคะว่ารถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ